นี่คือกุฎิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ณ วัดภูริทัตตธิราวาสจังหวัดสกลนคร เป็นสถานที่พำนักของหลวงปู่มั่นในช่วงห้าพรรษาสุดท้ายของชีวิต วัดแห่งนี้แรกเริ่มเกิดจากความศรัทธาต่อหลวงปู่หลุยจันทสาโร ที่ท่านได้ธุดงค์มาภาวนาแถบนี้ ชาวบ้านต่างเลื่อมใสและสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นมา จนกระทั่งราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ได้อาราธนาหลวงปู่มั่นมาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ ชาวบ้านตั้งใจจะสร้างกุฏิถวายท่าน แต่ท่านได้บอกว่าไม่ต้องสร้าง เพราะมีที่พักอาศัยอยู่แล้ว จนชาวบ้านต้องกราบขออนุญาตหลายครั้ง จนหลวงปู่มั่นได้อนุญาตให้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยใช้ไม้เก่าจากชาวบ้านที่นำมาถวายทั้งสิ้น แม้กุฏิหลังนี้จะมีอายุไม่ถึง หนึ่งร้อย ปี นับตั้งแต่การสร้าง แต่ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน อันเป็นอนุสรณ์สถานสำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต